สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะมากันที่พิธีลงนามข้อตกลงความร่วมมือ การบริหารจัดการเชิงบูรณาการแลกเปลี่ยนศูนย์การเรียนรู้ ระหว่างกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน ร่วมกับบริษัทอาซีฟาจำกัดมหาชน สิบสอง สถาบันการศึกษา พร้อมโชว์เทคโนโลยีพลังงานไฟฟ้า Data Center ยุคดิจิทัล ล้ำสมัยและยั่งยืน ติดตามรายงานกับคุณปุณธนิตาวากดวนค่ะ
ASEFA INNOVATION Day สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สาม ภายใต้แนวคิดเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน โดยได้รับเกียรติจากนายนรินทร์สุวรรณโน พลังงานจังหวัด ผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยคุณไพบูลย์อังคณากรกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท ASEFA จำกัดมหาชน ในฐานะผู้นำด้านเทคโนโลยีและวิศวกรรมระบบไฟฟ้า พัฒนาโซลูชัน ด้านพลังงานอัจฉริยะ รองรับการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคพลังงานสะอาด และ Data Center ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ภายในงานมีการจัดพิธีลงนามความร่วมมือ การบริหารจัดการเชิงบูรณาการ โดยการแลกเปลี่ยนศูนย์การเรียนรู้ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน และการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ด้านวิชาการ รวมถึงมาตรฐานในการปฏิบัติงานด้านวิศวกรรมเกี่ยวกับไฟฟ้า กับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อีกทั้งมีการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร ตลอดจนวิทยาลัยอาชีวะทั้ง สิบ แห่ง เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ เสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน
ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการสร้างเครือข่ายนะครับพันธมิตรร่วมกันในการ ที่จะนำเทคโนโลยีนะครับ กระจายองค์ความรู้ไปสู่สังคม แล้วก็กลุ่มลูกค้าสถาบันการศึกษาด้วยครับ เราจะรับนักศึกษานะครับจากต่างจังหวัดแล้วก็จาก มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ เข้ามา ฝึกงานนะครับ แล้วก็มี ทวิภาคีที่มาเรียนในองค์กรหนึ่งปีนะครับในโรงงานครับ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันครับ เราก็ส่งวิทยากร แล้วก็วิศวะรุ่นพี่นะครับ ไปให้ความรู้ทางด้านวิชาการเทคโนโลยี แล้วก็รวมทั้งเรื่องของ แนะแนววิชาชีพในอนาคตกับน้องๆเสมอนะครับ มีการสนับสนุนเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ทุนการศึกษานะครับ มีการเปิดบ้าน ต้อนรับให้มาเยี่ยมชมและมาศึกษาดูงานที่นี่ครับ
เป็นการเซ็น เอ็ม โอ ยู ที่ มีความร่วมมือหลากหลายนะครับแล้วก็ multidiscipline เลยนะครับทั้งในแง่ของการที่ทางอาซีฟาเนี่ยจะ รับนักศึกษาของเราเข้าฝึกงานที่โรงงานนะครับเป็นสหกิจศึกษาระยะเวลาสี่เดือนนะอันนี้อันที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นโอกาสที่ดีของนักศึกษาครับที่ได้เตรียมตัวก่อนที่ไปทำงานจริงนะครับจะได้รู้จักอุตสาหกรรมมากขึ้นนะครับแล้วก็มีความพร้อมที่จะเข้าทำงาน ประเด็นที่สองเป็นเรื่องของความร่วมมือด้านวิชาการนะครับก็คือนักศึกษาของเราเนี่ยหรืออาจารย์ของเราเนี่ยก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนองค์ความรู้นะในของเรามีความเข้มแข็งด้านวิชาการนะของอาซีฟาเนี่ยมีความเข้มแข็งด้านวิชาชีพนะครับเราก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ซึ่งกันและกันได้อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเรามีความรู้แต่เพียงในห้องเรียนนะครับแต่ว่าเขามีความรู้ในภาคปฏิบัตินะครับในภาคปฏิบัติเนี่ยก็ทำให้เขาได้ บอกเรานะครับว่าสิ่งที่เป็นองค์ความรู้ด้านวิชาการเนี่ยสิ่งไหนที่สามารถทำได้จริงในอุตสาหกรรมสิ่งไหนที่ทำแล้วมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรต่างๆนะครับก็สามารถที่จะ ช่วยให้เด็กเรานักศึกษาเราเนี่ย นะฮะมีความพร้อมมากขึ้นที่จะเข้าสู่อุตสาหกรรมนะครับ
ในการมาทำความร่วมมือรอบนี้ก็คือในเรื่องของการส่งนักเรียนแล้วก็นักศึกษาในระดับชั้น ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง แล้วก็เทคโนโลยีบัณฑิตนะคะ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลังค่ะ เข้าร่วมในเรื่องของการฝึกอาชีพค่ะ แล้วก็หลังจากที่ฝึกอาชีพเสร็จแล้วเนี่ย เด็กเหล่านี้นะคะของวิทยาลัยเราอ่ะก็จะผ่าน มีการทดสอบเพื่อเพื่อดูผลของการฝึกอาชีพ ตามมาตรฐานของบริษัทอาซีฟา แล้วก็หลังจากนั้นน่ะจะมีเด็กของเราเนี่ยหลายๆรุ่นที่ได้รับการคัดเลือกนะคะ เข้ามาทำงานต่อที่บริษัทอาซีฟาค่ะ ตอนนี้ก็มีอย่างน้อยประมาณสิบคนนะคะ ที่ทำงานอยู่ที่นี่ค่ะ
ภายในงานยังมีการจัดสัมมนาทางวิชาการด้านเทคโนโลยีวิศวกรรม และความยั่งยืน ตลอดจนเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับสภาวิชาชีพ และซัพพลายเออร์พันธมิตร แบรนด์ชั้นนำระดับโลกกว่า สามสิบ ราย พร้อมโชว์เทคโนโลยีพลังงานไฟฟ้า Data Center ยุคดิจิทัล ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย
เราเป็นผู้นำ ทางด้านเทคโนโลยีทางวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ ซึ่ง เป็นสิ่งที่เรามีความเชี่ยวชาญมีความถนัด และก็มีความพร้อม ในเรื่องของ บุคลากรและก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ รวมทั้งเทคโนโลยีต่างๆ
ความโดดเด่นของของอาซีฟาเนี่ยก็ความจริงแล้วเนี่ยเขาเขา มีความเข้มแข็งด้วยตัวเขาเองนะครับเขาเป็นบริษัทชั้นนำนะครับในเรื่องของไฟฟ้ากำลังในประเทศไทยเรานะครับ ชั้นแนวหน้าอันดับหนึ่งก็ว่าได้นะครับนี้สิ่งที่เขาทำร่วมมือกับเราเนี่ยคือเขาเขาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับแล้วก็ ให้ความสำคัญกับการศึกษาของประเทศนะครับแล้วเขาก็ช่วยดูแลสถานการศึกษาต่างๆนะครับไม่เฉพาะแก่พระจอมเกล้าพระนครเหนือเพียงอย่างเดียวนะครับเขาก็ ให้ความร่วมมือกับ ทั้งวิทยาลัยใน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 บริเวณของโรงงานด้วยนะครับแล้วก็ในระดับประเทศด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากครับ
การจัดการศึกษาน่ะพอเรามีสถานประกอบการมาให้การสนับสนุนเราได้เรื่องของนวัตกรรมมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ส่งผลให้ให้เด็กได้เรียนรู้ได้รู้จักนำไปใช้ได้ค่ะ
งาน ASEFA Innovation Day สองพันยี่สิบห้า เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เป็นการโชว์ผลงานอุตสาหกรรม ด้านการจัดการพลังงานไฟฟ้า รองรับการเติบโตของตลาดก่อสร้างในประเทศและต่างประเทศ ครอบคลุมการใช้งานหลากหลาย อาทิ อาคาร โรงแรม โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า โรงงานอุตสาหกรรม Data Center และระบบสาธารณูปโภค พร้อมขับเคลื่อนธุรกิจเข้าสู่ยุคดิจิทัลด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน มีมาตรฐานคุณภาพระดับสากล สู่ยุคพลังงานสะอาด และ Data Center ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ณัฐวุฒิ วากดวนถ่ายภาพ ปุณธนิตาวากดวน รายงาน